สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์นำคณะผู้บริหารบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดโครงการน้องอิ่มท้องพี่อิ่มสุขเพื่อพระราชทานเป็นค่าอาหารแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจทรงเปิดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสาม และสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบสาม ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยและองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นภายใต้แนวคิดยอยักษ์อ่านใหญ่สะท้อนถึงการเติบโตของงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้มีอุปการะคุณและผู้ชนะการประกวดหนังสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดงานความสำคัญว่าขอแสดงความชื่นชมความร่วมมืออันดีและความมุ่งมั่นในการจัดงานสัปดาห์หนังสือเพื่อส่งเสริมการอ่านและนำเสนอข้อมูลความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นตามความเปลี่ยนแปลงของโลกและยังมีการจัดงานเทศกาลหนังสือในภูมิภาคต่างๆของประเทศด้วยวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมการอ่านการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองให้แผ่ขยายออกไปทั้งยังช่วยให้นักอ่านทั่วทุกภูมิภาคเข้าถึงหนังสือได้สะดวก การอ่านหนังสือดีช่วยให้เกิดความเจริญทางสติปัญญา ยกระดับความคิดและจิตสำนึก ความมีเหตุผล เป็นการสะสมความรู้ ช่วยให้มีทัศนคติกว้างขวาง เกิดความคิดในทางสร้างสรรค์ เป็นการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง ซึ่งสามารถทำได้ตลอดชีวิต ในปัจจุบันที่เทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าอย่างสูง ทำให้มีทางเลือกในการอ่านเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากการอ่านหนังสือเล่ม การค้นคว้าเรื่องราวความรู้ต่างๆทำได้รวดเร็ว ผู้ผลิตสื่อการอ่านจำเป็นต้องกลั่นกรองข้อมูลด้านสารสนเทศที่มีความเที่ยงตรงถูกต้อง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้อ่านและเป็นที่ยอมรับของสาธารณชน ในปีนี้มีสำนักพิมพ์และร้านหนังสือชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศร่วมออกร้านกว่า หนึ่งพันสองร้อย บูธ รวบรวมหนังสือดีหลายประเภทให้เยาวชนและผู้สนใจได้เลือกซื้อมากกว่า สอง ล้านเล่ม มี เจ็ด โซน ได้แก่โซนหนังสือนิยายและวรรณกรรม โซนหนังสือการ์ตูนและวัยรุ่น โซนหนังสือเด็กและการศึกษา โซนหนังสือทั่วไป โซนหนังสือเก่า โซนหนังสือต่างประเทศ และโซนนอนบุ๊ก รวมทั้งกิจกรรมสร้างสรรค์อีกกว่า หนึ่งร้อย กิจกรรมอาทิ สอยดาวจากต้นถั่วยักษ์ เขียนหนังสือให้ยักษ์อ่าน และการประกวด บุ๊กกะชอน เสนอความคิดพลิกโฉมวงการหนังสือเป็นต้น มีนิทรรศการที่น่าสนใจอาทิ นิทรรศการรางวัลผ่านแว่นฟ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภา ประเภทเรื่องสั้นและบทกวี เนื้อหาส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย นิทรรศการ เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ด พระราชนิพนธ์แปลทรงคุณค่า ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ของบริษัทนานมีบุ๊กส์จำกัด จัดทำ box set ลวดลายพิเศษ รวบรวมพระราชนิพนธ์แปลทรงคุณค่า ประกอบด้วยเรื่องความรักใดจะไม่ปวดร้าว มรกต ผีเสื้อ เมฆเขินน้ำไหล ความฝัน เพียงวันพบวันนี้ที่สำคัญ และหยกใสไร้คำ พระราชนิพนธ์แปลทั้งเจ็ดเล่มจะช่วยผู้อ่านได้เรียนรู้ยุคสมัยและความเปลี่ยนแปลง อันเป็นสัจธรรมที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และตระหนักว่าใดๆในโลกล้วนไม่จีรัง งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสาม และสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบสาม จะจัดไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจ ประธานองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชณจังหวัดบึงกาฬ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาที่วัดป่าดานวิเวก ตำบลศรีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช ตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด จำนวนหนึ่งรูป คือพระอธิการปรีดา ฉันทกโร เป็นพระราชมงคลวชิระปรีดา ภาวนาวิธานวรกิจ ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นราชสถิต ณ วัดป่าด่านวิเวกจังหวัดบึงกาฬ มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป คือพระครูปลัดหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสามุหนึ่ง และพระครูใบดิกาหนึ่ง ปัจจุบันพระราชมงคลวชิระปรีดา ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าด่านวิเวก องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ณจังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ณวัดพระมงคลมิ่งเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชและพระราชาคณะชั้นสามัญดังนี้ พระครูสุมนสารคุณเป็นพระราชวชิระมงคลยานภาวนาพิธานวรกิจยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดหนองคล้ายจังหวัดยโสธรมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปทั้งนี้ตั้งแต่วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระทองสาภูริปัญโยสถานศึกษาธรรมป่านาโสหังจังหวัดอำนาจเจริญเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีนามว่าพระภาวนาวชิระปัญโยภาสทางนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระครูประหลาดปีติวัฒน์จรัสวัดป่าจันทรังสีจังหวัดสกลนครเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระปีติคุณทั้งนี้ตั้งแต่วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระอธิการจำเริญเตดปัญโยวัดเหล่างิ้วจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระวิสุทธิ์ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระสุริยามหาปโย วัดโพคำจังหวัดสกลนครเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิรธรรมมุนีทั้งนี้ตั้งแต่วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องคมนตรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบโครงการติดตั้งระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์ห้าขณะกำลังผลิตห้ากิโลวัตต์แก่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนชุมชนป่าย่าคาอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุเจ็ดสิบพรรษาสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยกระทรวงพลังงานร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดขึ้น มีแผนสนับสนุนการติดตั้งระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์ห้าให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพื้นที่ห่างไกลระบบไฟฟ้าเข้าไม่ถึงสิบแห่งทั่วประเทศ โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบชุดนักเรียนเบอร์ห้าให้นักเรียนศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนชุมชนป่าย่าคาซึ่งมีจุดเด่นคือสวมใส่สบายช่วยลดอุณหภูมิขณะสวมใส่ หนึ่งถึงห้า องศาเซลเซียสผ้าคืนตัวหลังซักลดการใช้พลังงาน จากนั้นองคมนตรีร่วมประชุมติดตามสถานการณ์น้ำณเขื่อนสิรินธรร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปัจจุบันเขื่อนสิรินธรมีปริมาตรน้ำในอ่างเก็บน้ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละห้าสิบเจ็ดของความจุเขื่อนซึ่งอยู่ในเกณฑ์ปกติเนื่องจากอยู่ในช่วงส่งน้ำเพื่อช่วยเหลือการเกษตรช่วงหน้าแล้ง สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา แปดนาฬิกาถึงวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา แปดนาฬิกา ทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ